อื้อหือปิดไฟฉายนะครับ Epson นะครับ แจ่มจริง ๆ นะครับ Night in the Museum นะครับ โอ้โห ปิดไฟฉายครับคุณผู้ชมครับ อือหือแจ่มจริง ๆ ครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ นี่ครับ ผมปิดไฟฉายนะครับ แล้วก็ทดสอบนะครับ นี่คือ Epson Projector นะครับ โอ้โห Epson E B X สิบแปด นะครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ อือหือ เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์รุ่นนี้ก็แจ่มจริง ๆ ครับ สามารถที่จะซูมแบบขยายซ้ายขวาบนล่างให้เต็มจอ เยี่ยมครับ Epson E B X สิบแปด นะครับตัวนี้ อือหือหลังนะครับ แล้วก็ทดสอบจากเจ้า Epson E B X สิบแปด นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด พันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า X ยอดครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ